กว่า 10 ปีแห่งการรอคอยที่เราไม่ได้กลับสู่โลกดิจิทัลแห่ง The Grid ชื่อที่เป็นเหมือนกับจุดกำเนิดของความไซไฟทั้งหมด Tron กลับมาอีกครั้ง และคราวนี้โลกนั้นจะกลับมาหาเรา Tron Ares สุดยอดภาคต่อภาพยนตร์ไซไฟชื่อก้องโลกที่เคยเขย่าวงการมาแล้ว การกลับมาในครั้งนี้ของแฟรนไชส์มันจะยังคงไว้ซึ่งตำนานนั้นไว้ได้หรือไม่ วันนี้เรามาหาคำตอบไปด้วยกันครับกับ Non Spoiler Review Tron Ares Tron Ares เล่าเรื่องราวของ Ares โปรแกรมสุดล้ำจากโลกดิจิทัล ที่ถูกส่งมายังโลกแห่งความเป็นจริงเป็นครั้งแรก เพื่อทำภารกิจสำคัญที่อาจเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และปัญญาประดิษฐ์ไปตลอดกาลถ้าจะพูดถึงภาพรวมของแฟรนไชส์ Tron จุดเด่นที่มีมาตั้งแต่ภาคแรกเลยก็คงจะเป็นงานภาพ visual และดนตรีที่อลังการ แต่จุดอ่อนที่หลายคนน่าจะพูดถึงเลยก็คือเนื้อเรื่อง เอาจริงๆ เนื้อเรื่องของ Tron ทุกภาคมันจะออกมาในทางกลางๆ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ซึ่งกว่า 10 ปีหลังจาก Legacy Tron Ares ยังคงความเป็น Tron ที่ว่า setting ล้ำและใหญ่มาก แทบจะใหญ่กว่าภาค Legacy อีก แต่เนื้อเรื่องกลับไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้น หรือถ้าจะให้พูดแบบหยาบๆเลยก็คือ มันไม่ได้พัฒนาจากภาค Legacy มากนัก แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้น ผมคิดว่าในด้านเนื้อเรื่อง Tron Ares ทัดใจผมที่สุดแล้ว แกนหลักของมันที่พูดถึงเรื่องการมีชีวิตของ AI และมนุษย์เป็นประเด็นที่ภาคนี้หยิบขึ้นมาเล่าได้อย่างน่าสนใจ โดยที่เรื่องราวทั้งหมดก็จะค่อยๆถูกเล่าผ่านการพัฒนาของตัวละครแอริสทำให้เราค่อยๆเอาใจช่วยเขาไปเรื่อยๆ จนถึงตอนจบแบบซึ้งอยู่เหมือนกัน แต่ก็อย่างที่บอกไปครับโดยรวมแล้วทั้งหมดทั้งมวลมันก็กลางๆครับ ไม่ได้ขยี้ลึกอะไรขนาดนั้น เผลอๆไปดูหนังเรื่องอื่นที่เล่นประเด็นนี้โดยตรงก็อาจจะเข้าถึงได้เยอะกว่าอีก สรุปแล้วเนื้อเรื่องของ Tron Ares คือมันก็ดีมาถูกทาง แต่เสียดายที่มันดันไปไม่สุดจนไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงมากนัก ต่อมาคือเรื่องงานภาพ บอกเลยว่า Tron Ares คือของโคตรดีครับ สวยตาแตก มันก็เป็นจุดขายของเขาอยู่แล้ว เลยไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะมันก็อัปเกรดจากภาค Legacy ไปหลายคุ้มเลยครับ ยิ่งแต่คุณดูแบบ IMAX แล้ว นี่คือประสบการณ์การดูหนังที่ยอดเยี่ยมมากๆอันนึงเลย คือแค่มาเสพงานภาพก็คุ้มค่าตั๋วแล้วอ่ะ จริงๆ พูดถึงเรื่องงานภาพไปแล้ว อีกสิ่งที่เป็นเหมือนลายเซ็นของ Tron เลยก็คือ ดนตรีครับ โดยที่ดนตรีของภาคนี้ก็มีการเปลี่ยนตัวนักประพันธ์จาก Daft Punk มาเป็น Nine Inch Nails บอกเลยว่าฉีกแนวมามันสุดๆ เพลง As Alive As You Need Me to Be นี่คือติดหูมาก แต่ก็น่าเสียดายอยู่นิดๆเพราะสไตล์ที่ต่างกันด้วย Daft Punk จะให้ความรู้สึกที่มีมนต์ขลังกว่า นิ่งแต่เท่ส่วน Nine Inch Nails มันจะออกแนวเท่แบบตูมตาม อะไรประมาณนั้น แต่มันก็แล้วแต่คนชอบเลยครับ แต่ส่วนตัวผมแล้ว ผมคิดว่า Nine Inch Nails ก็ทำออกมาได้ไม่เลว แต่มันก็น่าเสียดายจริงๆ ที่เสน่ห์แบบ Daft Punk มันก็หายไปด้วย สรุปแล้ว Tron Ares ก็ยังคงความเป็น Tron ภาคที่สืบทอดตำนานจากภาคก่อนๆมาได้อย่างเต็มเปี่ยม ทั้งในแง่ดีและแง่ไม่ดีด้วยเช่นกัน แต่ก็ยังมีการอัปเกรดให้เข้ากับยุคสมัยถึงแม้เนื้อเรื่องจะน่าผิดหวังกับการหายไปกว่า 10 ปี แต่เมื่อเทียบกับงานภาพแล้ว ก็ถือว่าคุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปจริงๆ ถึงแม้จะไม่ใช่ภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบ และมีบางอย่างที่ขาดหายไปบ้าง แต่ Tron Ares ก็ถือเป็น Tron ภาคที่ผมรู้สึกว่าสนุกที่สุดแล้ว ทั้ง visual ดนตรี และ Easter egg มากมายที่ชวนให้คิดถึงทำให้มันคือผู้สืบทอด Tron อย่างแท้จริง 8 เต็ม 10 สนุก ถึงแม้จะไม่สุดแต่ก็ยังคงเสน่ห์ของ Tron เอาไว้ครบ แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับ Tron Ares บ้าง ก็อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังที่ช่อง comment ครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ